ปัญหาน้ำมันรั่วนะครับผมน้ำมันรั่วออกกองนะครับผม แก้ไขปัญหายังไงนะครับ ก็คือ การ ใส่น้ำมันเครื่องนะครับแค่ครึ่งเดียวนะครับผมไม่ต้องใส่เต็มที่นะ มันจะน้ำมันเครื่องเขาจะเขียนไว้อยู่ว่า เนี่ยฮะ ให้ใส่800เราไม่ต้องใส่ถึง800ใส่สัก600อย่างเงี้ย ครับผมก็จะไม่มีปัญหา เนี่ยคันนี้ก็มีปัญหาครับ น้ำมันรั่วออกกองนะน้ำมันเครื่องรั่วออกกอง พอใส่น้ำมันเครื่องแค่ครึ่งเดียวนะครับ ก็แก้ปัญหาได้ครับผม